สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ทีมข่าวมติเพรส online ศูนย์ข่าวภาคใต้ก็มา observe อยู่ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับซึ่งวันนี้โรงพยาบาลวชิระเองก็เป็นศูนย์การผ่าตัด สำหรับผู้ป่วยที่ มีปัญหาสุขภาพโรคอ้วนกินเยอะก็อ้วนนะครับ ดูแลสุขภาพยังไงจะให้โรงพยาบาลเข้ามาดูแลหรือว่าเราจะดูแลตัวเองก่อนนะครับวันนี้มาอยู่กับอาจารย์หมอนะครับเดี๋ยวขอให้อาจารย์หมอแนะนำตัวหน่อยนะฮะว่าเป็นยังไง
สวัสดีครับผมนายแพทย์ฐากูร พูนธนานิวัฒน์กุลนะครับ ก็เป็นนาย ศัลยแพทย์ครับประจำอยู่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตครับก็มีหน้าที่ช่วยดูแลในการผ่าตัดลดน้ำหนักครับเพื่อรักษาผู้ป่วยอ้วนทุพพลภาพครับ การผ่าตัดเพื่อลดน้ำหนัก ในการรักษาผู้ป่วยอ้วนทุพพลภาพเป็นการผ่าตัดที่มีมานานแล้วครับถ้าในประวัติศาสตร์ก็ประมาณ 30-40 ปีละในโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเรามีการผ่าตัดอย่างนี้เกิดขึ้นประมาณ 10 ปีแล้วครับเป็นระยะเวลาในผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาร่วม 3,400 รายนะครับ ก็เป็นที่ไว้วางใจครับและเป็นสถาบันผ่าตัดลดน้ำหนักอันดับแรกๆในประเทศที่คนคิดถึงกันนะครับ ในการจัดประชุมวันนี้ครับก็จัดประชุมเพื่อ เราได้รับการผ่าน เขาเรียกว่าประเมินมาตรฐานระดับอเมริกาครับหรือว่ามาตรฐานระดับนานาชาติเพื่อ ทำให้ผู้ป่วยได้มีความ ไว้วางใจแล้วก็มั่นใจในการใช้บริการที่นี่เพิ่มมากขึ้นนะครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้จัดงานประชุมวิชาการเพื่อต่อยอดองค์ความรู้ที่เรามี ให้กับสถาบันการผ่าตัดลดน้ำหนักอื่นๆครับที่มีการผ่าตัดอย่างนี้เกิดขึ้นในทั่วทั้งประเทศนะครับก็จะมีคนมา ประชุมแลกเปลี่ยนความรู้นะครับจากทีมงานสหสาขาวิชาชีพแพทย์ที่ช่วยดูแลผู้ป่วยในการผ่าตัดรักษาโรคอ้วนทุพพลภาพนะครับ
ก็จะบอกจะถามคุณหมอว่าการผ่าตัดแต่ละครั้งเนี่ยน่ากลัวไหม ในเมื่อคนป่วยเนี่ยเขาอยากจะผ่าตัดแต่กังวลวิตกนะฮะว่าจะตัดกระเพาะมั่งตัดลำไส้มั่งจะดูแลยังไงมั่ง
การผ่าตัดก็คือทำเพื่อหนึ่งครับเป็นโอกาสที่รักษาผู้ป่วยโรคอ้วนทุพพลภาพให้ลดน้ำหนักได้มากและยั่งยืนที่สุดนะครับ เราตีว่าสามารถทำให้น้ำหนักลดลงโดยเฉลี่ยนะครับประมาณ 30% ที่ปีหนึ่ง นะครับแล้วก็ผู้ป่วยก็ต้องรับประทานอาหารที่ดีตลอดไปนะครับทั้งนี้เพื่อจะคงน้ำหนักให้ราบเรียบอยู่อย่างนั้นตลอดนะครับ ในการที่เขารับการผ่าตัดคนไข้ตอนแรกก็ในช่วงแรกก็ต้องจำเป็นที่ต้องรับรู้ว่าข้อดีข้อจำกัด นะครับแล้วก็ผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะซึ่งก็จะมีตัวเลขให้คนไข้พิจารณาดูนะครับผลข้างเคียงที่อาจทำให้คนไข้ต้องนอนโรงพยาบาลนานขึ้นนะครับพวกนี้เจอไม่ได้ไม่มากครับ ประมาณเป็นหลักหน่วยในจำนวนผู้ป่วยหลักพันที่เข้ารับการผ่าตัด อันนี้ก็คนไข้ก็ต้องได้รับการดูแลได้รับการ ได้รับความรู้ก่อนการผ่าตัด อย่างดีก่อนครับถึงจะเข้ารับการตัดสินใจการผ่าตัดได้ นะครับ
ครับนี่คนป่วยในเมื่อฟังคุณหมอแล้วนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับแต่ยังไงก็ดียาเม็ดแรกเครื่องมือชิ้นแรกก่อนที่จะถึงโรงพยาบาลเนี่ย ท่านต้องดูแลตัวเองก่อนนะว่าต้องควบคุมอาหารมันออกกำลังกายนะครับอันนี้คือศาสตร์เบื้องต้นก่อนจะมาถึงกระทรวงสาธารณสุขในส่วนของโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตซึ่งเป็นโรงพยาบาลศูนย์ที่ได้รับรางวัลเกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัดดูแลคนป่วยที่เป็นโรคอ้วนตอนนี้เราก็มาที่บูธ เครื่องไม้เครื่องมือจากบริษัทจอห์นสันนะครับ นี่ อันนี้ก็คือปืน ผมมีปืนนะในช่วงเช้าเนี่ย จะดูแลคนไข้ยังไงอันนี้เป็นเครื่องมือสำหรับนายแพทย์นะฮะ น้องมีอะไรจะบอกพูดคุยว่าเราเข้ามามีส่วนร่วมกับโรงพยาบาลในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย อธิบาย ขยายความหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อครับก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลรักษา แล้วก็ส่งต่อเครื่องมือที่มีคุณภาพครับไปยังผู้ป่วยโรคอ้วนทุพพลภาพนะครับ ก็เครื่องไม้เครื่องมือของทางบริษัทนะครับ เราคำนึงถึงผู้ป่วยเป็นหลักนะครับ ให้คุณภาพที่ดีในราคาที่เป็นธรรมนะครับ ก็ รวมทั้งเรายังมีในส่วนของการดูแลรักษา ให้ความรู้ของแพทย์ผู้ใช้นะครับ สอนตาม training ด้วยนะครับ นอกจากเรื่องการขายไม่ได้ขายเพียงอย่างเดียว
บริษัทจอห์นสันก็บอกว่าไม่ได้ขายเพียงอย่างเดียว ดูดิ น้องเขาแบบหุ่น firm มาก
อาหารที่ครบ5หมู่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ ทานให้น้อยแต่ทานบ่อยๆประมาณนี้ครับ เราก็ไปทานมื้อเย็นครับ
อย่างนี้ก็ถือว่าโชคดีนะไม่อ้วนดูแลสุขภาพดีออกกำลังกายบ่อยๆนะครับตามหลักสุขอนามัยนะครับแล้วก็ไม่ต้องมาผ่าตัด ให้หมอทะลวงกระเพาะผ่าตัดกระเพาะเพื่อลดปัญหาสำหรับคนที่เป็นโรคอ้วนนะครับจาก
นะคะ วันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะที่ห้อง
คณาจารย์ทุกท่าน
ป่วยเบาหวานป่วย